โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade นะครับ วันนี้เราจะมาไต่หอคอยกันนะครับ จะมาดูกันว่าหอคอยเนี่ยมันจะนับแบบว่า เฮ้ย ถ้าเราผ่านชั้นนี้แล้วเลือดมันจะยังอยู่เท่าเดิมหรือเปล่า หรือว่า อาจารย์โกโจเนี่ย turn มันจะแบบว่า reset ใหม่หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพิ่งมาเล่นพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ จะได้แบบดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็น ID วันแรกเท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้ ID ที่เราฟาร์มมาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าหอคอยเปิดเราก็สามารถใช้ ID นั้นนะเล่นน่าจะผ่านได้เหมือนกันนะ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเล่นไปทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ ผมใช้ตัวของยูจินะครับผมซึ่ง อาจจะยังไม่มีกันนะ แต่ว่า ก็ใช้โนบาระไปก่อน <laughs> หรือไม่ก็ใช้ตัวอื่นไปก่อนนะครับ ก็ถือว่า แข็งเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าแข็งอยู่นะ เพราะว่าอาจารย์โกโจตีทีเดียวไม่ร่วงเนี่ย คืออาจารย์โกโจไอดีนี้ผม ไม่มีดาวไง ยังไม่อัพขั้นไง ถ้ามันอัพขั้นเนี่ย มัน จะค่อนข้างดีกว่านี้ไง เพราะว่าถ้ามันอัพขั้นด้วยเนี่ย มันก็จะเพิ่มในส่วนของ ตัว status เนาะ ผมชอบร่างสีฟ้านะ เอาตรงๆ อาจารย์โกโจอะ มันดูแบบมันครบเครื่องอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถ้าผมขึ้นไปชั้นถัดไปเนี่ย ตัวของ turn อาจารย์โกโจเนี่ยจะ reset กลับมาเป็น 7 เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ได้ของค่อนข้างดีเลยนะโอ้หอคอยถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วอาจารย์โกโจต้อง buff ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้ตีแรงๆ ก็คือตัวอาจารย์โกโจที่มันเป็นตัวสีเหลืองอ่ะ มันสามารถอยู่ได้แบบไม่จำกัดไง แต่ว่าอาจารย์โกโจร่างเนี้ยถ้าอยู่ได้7 turn แล้วถ้ามัน reset อะผมว่าร่างนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ โอเค ผมเป็นคนที่แบบว่า ตัวนี้มันแรงสุดแล้วเท่าที่ผมเล่นมานะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นตัวอื่น <laughs> แต่เท่าที่ผมดู skill มาเนี่ย มัน reset ครับผม เท่าที่ผมดู skill มาถ้ามันเป็น wave เดียวอย่างเงี้ย ผมมองว่าอาจารย์โกโจร่างเนี้ยได้เปรียบเพราะว่าอะไร เพราะว่า status เขาสูงไง แล้วมันตี แรงมากนะสำหรับ skill หนึ่ง ถ้ามีมุราสกิเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะ <laughs> เพราะว่ามันจะได้เกรด mana เพิ่มเนาะ แต่ว่าการ์ดผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือมีมุกเกน มันทำให้อาจารย์โกโจร่างนี้เป็นตัวที่แบบ โกงนะครับ อ่ะ buff เทียพอละ ปังดูดิ ตีอย่างแรงเลยนะ ขนาดสองตัวนี้รวมกันตียังไม่เท่าอาจารย์โกโจเลย ไปอาจารย์โกโจตีไป นี่ครับ 40,000 อาจารย์โกโจตีอะไร ตีก็แรงอยู่นะ แต่ไม่เห็นเลข เราเอาสักประมาณกี่ด่านนี่10 ด่านไหม10 ชั้นไหมวันแรก จะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะสำหรับคลิป ก็ยังไม่ต้องใช้ skill ulti นะสำหรับ ช่วงในส่วนของ ด่าน1ด่าน2อาจจะยังง่ายอยู่ เดี๋ยวต้องลองตีขึ้นไปเรื่อยๆก่อน อันนี้คือ ผมเล่นมาวันเดียวผมก็อัพได้ประมาณนี้แหละ สำคัญเลยคือการ์ดผมไม่มีอะย้ำตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ ถ้ามีการ์ดดีๆมันจะง่ายกว่านี้ไง ของเรายังน้อยอยู่ ผมไม่ค่อยได้การ์ดที่มันคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น ID ที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันที่อยู่เซิร์ฟ global อ่ะ อันนั้นของ full คืออันนั้นเรียกได้ว่าเก่งกว่า ID นี่กะถึงแม้ว่าพลังจะพอๆกันนะ พลังพอๆกันแต่ว่า ID global ผมเนี่ยเก่งกว่า แรงกว่านะครับ อ่ะรอบนี้เราน่าจะได้ ulti โอเคครับ ตีไป อย่าลอง buff 2 ครั้งดีกว่า จะได้แบบปิดตัวได้เลย เนี่ยเมงูมิก็เป็นตัวหนึ่งที่แปะ damage กายภาพได้นะ ลืมกด buff ของตัวยักษ์อะ ตีไป ถ้ามีการเพิ่มเกรด mana ให้กับทุกตัวในทีมก็จะดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะได้จบไวหน่อย ตีไปชั้นที่3ก็ยังง่ายอยู่นะชั้นที่3ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่ะขอ ulti ไปเลยแล้วกันจะได้แบบ จบไวๆนะครับ ผมว่ายูจิมันต้อง ulti อะเน้น ulti บ่อยเหลือเกินเพราะว่า มันจะได้ใช้2 skill ได้นะ เน้นตี skill 2ไปแล้วก็ตี skill 1รัวๆก็ได้ครับเพราะว่ามันต้องเก็บ mana ไว้ด้วยนะ เอาไว้ใช้ตอนที่หลัง ulti ชอบมากเลยยูจิตัวเนี้ย มันดูแบบ มันเก่งอะนะครับ แล้วก็ยูตะผมก็อยากได้นะที่จริงอะแต่ว่ามันมี หลายอย่างนะเพื่อนๆจะสุ่มเพื่อนๆก็สุ่มได้มันก็เป็นตัวที่เก่งเห็นเขาก็บอกว่า มันเป็นตัวที่แบบมันได้วนกลับมาเนาะแล้วก็ ญี่ปุ่นเขาก็ใช้กันนะครับแต่มันก็แล้วแต่เนาะบางทีเราไม่ใช่สายเติมหนักนะครับแล้วก็ต้องเก็บตัว support นู่นนี่นั่นอีก คือง่ายๆคือ แต่ละตัว คนก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเก่งตัวนี้มันเก่งต้องมีพอตัวใหม่มาไอ้ตัวนี้ก็ต้องมี <laughs> เหมือนกับ Black Clover อันนี้ขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อคนที่แบบไม่เคยเล่น Black Clover เนาะ เหมือนกับ Black Clover นะครับที่มันจะมีตัว มาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวตรงนู้นมาเดี๋ยวตัวนี้มานะครับแต่นั้นน่ะมันเป็นการที่เราลง PVP ไงมันจะแก้ทางกันไปกันมานะครับมันก็ต้องเก็บทุกตัวเนาะ ถ้าใครแบบบางทีเก็บตัวนี้ไปแล้วเอ้าไอ้ตัวใหม่มาไวเกินนะครับข้อเสียการเล่นแพทก็คือ ตัวใหม่มันมาไวแล้วมันก็ทำให้เราใช้ตัว ได้ไม่เต็มที่นะบางทีเรา เพิ่งเล่นได้อาทิตย์เดียวเองตัวใหม่มาอีกแล้วเกมนี้ก็เหมือนกันแหละเพราะว่าเขาเร่งเนาะ เราก็อาจจะใช้ได้สักประมาณนึงแล้วก็อาจจะมีตัวใหม่มา แล้วก็ต้องไปรีดีใหม่อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะเหนื่อยนะผมบอกเลย การที่เราเล่นใหม่อะ แต่มันก็เหนื่อยแค่ช่วงที่เราจะต้องฟาร์มช่วงแรกๆอะ เพราะว่าถ้าเรามีพลังเยอะแล้วใช่ไหมลงกิจกรรมพลังเราเยอะแล้ว มันก็จะง่ายเวลามีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาแต่มันจะเหนื่อยในช่วงแรกแค่ ประมาณ3วันแรกอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยหน่อย ก็ถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับ ด่าน4นะครับ หอคอยปัจจุบันไม่รู้มีกี่ชั้นนะ นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาสัก10ชั้นก็พอ เดี๋ยวทำให้เป็นคลิปแยกให้แล้วกันนะว่า เป็น part ไปแล้วกันมันจะยาวเกินเนาะสำหรับ ตรงนี้นะครับก็ของรางวัลผมไม่ได้ดูนะตะกี้ มันได้เพชรค่อนข้างเยอะนะตรงนี้เราก็ มาตีนะอันนี้ด่านเริ่มยากแล้วอันนี้ 38,000 แล้ว คือเราเอาตัวที่เราคิดว่าเฮ้ยเราได้ใช้จริงๆอ่ะ ส่วนตัวที่มันเก่งในอนาคตเราอาจจะข้ามก็ได้นะครับอย่างเช่นอาจารย์โกโจสีเหลืองอย่างเงี้ย เราก็ต้องข้ามนะเพราะว่า มันก็ต้องใช้ได้แค่ตัวเดียวเนาะ ถ้าใครจะใช้2ตัวก็ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะพื้นที่เต็มมาดิ <laughs> นะครับอาจารย์โกโจร่างสีฟ้าผมก็ว่ามันเก่งนะ เราก็ใช้สีฟ้าไปก็ได้ครับสีเหลืองก็ไม่ต้องใช้หรอกสีเขียวก็ไม่ต้องใช้ เราไปใช้สีแดงทีเดียว เราก็ใช้ตัวยูตะก็ได้ครับแล้วก็ รอยูจิ ยูตะ ยากะ ยูจิแล้วก็โกโจ ตัวใหม่นะที่ยังไม่เข้ามา skill มันก็ดีนะผมเห็นมันเป็นการที่ใช้อาณาเขตเนาะ พรมแดนไร้มาด มันก็เป็นการหยุดศัตรู แต่ก็ต้องลองใช้ดู ผมจะเอาเมงูมิไว้หน้านะครับเพราะว่าจะได้ให้มันเปิด8 stack ก่อนบางคนเอาไว้ข้างหลังก็ มันก็ไม่ได้8 stack ก่อนเนาะ เราก็ buff ไปก่อน ulti ทีเดียว ก็เริ่มยากขึ้นมานะเป็นด่านบอสนะทุก5ชั้นน่าจะเป็นบอสนะ เดี๋ยวเรามาแปะ stack ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะแปะเป็น skill 1นะครับ อาจารย์โกโจก็ ulti ไปเลย มาดูกันว่ายูจิ damage เท่าไหร่ อันนี้ยูจิผมเวลเยอะสุดแล้วนะ เป็นการ awake ด้วยยูจิอะ ต่อยไปครับ 380,000ครับผม มาดูอาจารย์โกโจที่ buff ขั้นเดียว ฝั่ง 390,000โอ้ พอๆกันเลย นะครับ ก็เป็นตัวที่เล่นได้อยู่ ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับผมนะ นี่ครับตัวโกโจสีฟ้า ถ้าในบรรดาโกโจเนี่ย เท่าที่ผมอ่าน skill เนี่ย มันก็จะมีตัวของโกโจที่เป็นตัวน่าจะเป็น สีอะไรอะ สีเขียวใช่ไหม ที่เป็นร่างมุราสกิอะ ไอ้ร่างนั้นนะผมก็ว่ามัน ulti แรงนะ มันอยู่ได้7 turn เหมือนกัน คือตัวที่มันเป็นเกรดโทสีเหลืองที่เป็นชุดนักเรียนอะ status น่ะมันน้อยไง status พื้นฐานมันน้อยกว่าในส่วนของ อาจารย์โกโจสีฟ้านะครับ แต่ว่า ulti มันแรงก็จริงนะแต่มันไม่มี buff ไง นะครับ มันไม่มี buff ตัวมันเอง อาจารย์โกโจเนี่ยถ้า buff 2ทีแล้วก็ ulti เนี่ยผมว่าน่าจะแรงพอๆกันเลย โอเคครับ อันนี้เราได้ ulti มันน่าจะเป็นการทำ damage เหรอ โอเค แล้วก็ ulti buff ยูจินี่ ulti ไปเลยได้ แล้วก็โกโจนี่ buff ไปก่อน ผมจะเน้นแปะ stack นะ บางคนไม่แปะก็แล้วแต่นะครับ แต่การแปะมันก็ช้านะครับ มันช้าเพราะว่าตรงที่เราจะต้อง แปะ stack ไปเรื่อยๆ แต่ว่าในเรื่องของ damage ผมมองว่ามันคุ้มค่านะ กับ damage ที่เราได้รับมา ถ้าเรา up เยอะๆเนี่ยมันก็แปะเกือบ 100% เลยนะ เนี่ย เราแปะไปครับ แล้วแปะมันทับซ้อนได้นะ แล้วก็ตีไป ย้ำ skill เดิมไป ulti ไปเลยครับ ก็น่าจะผ่านได้ อันนี้เป็นชั้น5อยู่นะ มันเป็น wave โบนัส stage พิเศษ ตีมาประมาณ10นาทีแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ยากเลยนะ 10นาที 5ชั้นเนาะ ถ้าเป็น ID ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้เราก็น่าจะผ่านกันไวกว่านี้นะ โอเคไป ชั้นที่6 เอา5ชั้นก่อนไหม โอเค เราไปชั้นไหน อ๋อ นี่ อ๋อ มันแวะไปเล่นตรงนั้นได้ทุกคน ผมก็ไปเล่นเพลินเลย ชั้นที่6นะครับ พลัง 34,000 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยนะที่ผมตีที่มันเห็นว่า เฮ้ย ทำไมมันตีนานจังเลย ก็พบว่า มันการ์ดไม่มีนะครับ ใช้ตามมีตามเกิดเอาไว้ง่ายๆนะครับ เน้นตีหมู่ไปก็ได้ buff ชอบลืมกด buff อะ ถ้ายูตะนี่มันตีหมู่เนาะมันก็จะดี คล้ายๆกับเมงูมิอะตีหมู่ แล้วมันก็จะแบบมีติด debuff กับศัตรูด้วย ก็มาแทนอาจารย์กัวโจก็ได้ แต่ว่าถ้าอาจารย์กัวโจเนี่ยมันจะเน้น ulti ไง คือมันก็ใช้ได้นะ ไม่มีตัวเก่งๆเราก็สามารถเล่นได้นะ บางคนแบบเฮ้ยโอ้โหทำไมต้องเล่นตัวเก่งๆอย่างเดียวเลยเหรอเกมนี้ ก็คือมันก็เล่นได้แต่ว่า มันจะเล่นยากกว่าคนอื่นเขา มันอาจจะใช้เวลานานกว่านะครับ บางคนอาจจะทำ damage ได้เยอะกว่าเรานะครับ เราอาจจะทำ damage ได้น้อยกว่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ มันก็ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็เก็บตัวที่เราต้องการ แล้วก็ ทนเล่นสักหน่อยนะ อาจจะเล่นลำบากสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มียูตะหรือว่าถ้าใครเก็บยูตะได้ก็น่าจะเล่นสบายขึ้นนะครับ เอาตัวที่เราแบบอยากจะเล่นดีกว่า มันจะได้แบบเล่นได้นานเนาะ บางคนแบบเฮ้ย สุ่มไปแล้วไม่ออกอย่างเงี้ย มันก็เกลือ มันก็ไม่มีกำลังใจเล่น หรือว่าบางคนแบบ เก็บตัวที่เราไม่ชอบ แล้วพอตัวที่ชอบมาไม่มีเพชรในการที่เราจะไปสุ่มอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอารมณ์จะเล่นเหมือนกันนะครับ ชั้นที่7แล้วครับ ชั้นที่7นี่ 36,000 นะครับ มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า ส่วนมากการ์ดของผมเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม ในส่วนของหลอด mana กับ ในส่วนของการที่ เพิ่ม mana skill นะครับ อาจารย์โกโจนี่ไม่รู้เป็นการ์ดอะไร เป็นการ์ดใหม่ ก็ยังไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์ เดี๋ยวเราจะตีอีกสัก3ชั้นนะ ให้มันครบ10ชั้นเนาะ จะได้ดูกันว่า เราจะจบบอสด่าน10ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมทำแยกให้อีกทีนะ สำหรับชั้น 11 ถึง 15 เนาะ เพราะว่ามันน่าจะยากนะ ก็เอาประมาณ 11 ถึง 15 ก่อน แล้วก็ ค่อยไปเป็นชั้น 15 ถึง 20 อันนี้ก็10ชั้นไปก่อน คลิปแรก เดี๋ยวก็เอาไว้เพิ่มทีละ5ชั้น ไม่งั้นมัน น่าเบื่อนะ มันยาวเกิน ชั้น7 ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ชั้น7มันก็สบายอะ ถ้าเราใช้อาจารย์โกโจ 7 turn แล้วมัน reset ใหม่อย่างเงี้ย มันก็โอเค เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ damage อะ ulti อะ แรงมาก buff ไป2 turn แล้ว ulti เลยเนี่ย คือแบบโกงเลยนะ ถ้าใครมีการ์ดที่มันดีๆอะ อันนี้ขนาดตัวไม่ได้อัพขั้นนะ ถ้าอัพขั้นเหมือนตัวที่ผม ID Global อ่ะ โอ้โห แรงเวอร์ บอกเลย ผมว่าผมจะอัพ ulti ขั้น10แล้วนะ เลเวล10แล้วนะ อาจารย์โกโจอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวเนาะ เดี๋ยวรอมันอัปเดตก่อนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Global เดี๋ยวจะอัพ ulti ขั้น10 แรงเวอร์เลยอ่ะ บอกเลย ผมชอบมากอ่ะ มันดีอ่ะ มัน buff แล้วมัน ulti อ่ะ แต่ผมยังไม่ไปดู status ของโกโจเขียวร่างมุราสกินะ ว่ามัน status มันจะพอๆกับอาจารย์โกโจสีฟ้าหรือเปล่า ถ้าตัวนั้นมัน status พอๆกันนะ ผมว่า ผมน่าจะเบนเข็มไปเล่นตัว ไอตัวสีเขียว มันก็ความเก่งมันอิงตามเนื้อเรื่องอะไรเนาะ เห็นเขาว่ากัน ชุดนักเรียนมันก็ ไม่ค่อยเก่งอะในเนื้อเรื่อง มันก็เป็นแบบ เพิ่งเริ่ม ใช้ไสยเวทย้อนกลับ เพิ่งเริ่มใช้มูเกนได้ อาจารย์ยากานี่คือแบบ สำคัญเหมือนกันนะ ยังต้องมีติดทีมไว้อยู่นะ ตีตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวอันติก็น่าจะหายละบอส บอสมันไม่ค่อยเก่งหรอก ตีลูกกระจอกไว้อะ โห รุนแรงเหลือเกิน โนบาปักไปครับ ปักตะปู ตีไป โนบาราไม่ค่อยได้อัพ ตีไม่เข้าเลย ก็โอเคอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวเราอันตีไปเลยแล้วกัน จะได้แบบ จบปิดบอสไปเลย ไป ลุย ชั้นที่8 อีก2ชั้น มาทุกคน ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะ มันอาจจะแบบน่าเบื่อสักหน่อยเนาะ เพราะว่า ตัวมันไม่ค่อยเก่ง ผมก็พยายามจะแบบ ตีให้ดูตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ มันจะได้แบบรู้ว่า เอ้ย พลังประมาณนี้ก็ผ่านได้นะครับ ถ้าผมไปตีตัวตอนที่ผมโอ้โหเติบโตเป็นซูเปอร์ไซย่า มันก็แบบ มันก็ง่ายเนาะ มันก็จะไม่เห็นภาพว่ามัน ด่านมันเป็นยังไงนะครับ บางคนเล่นใหม่ บางคนเพิ่งเริ่มเล่นอย่างเงี้ย มันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่า ณ ถึงตอนนั้นนะ บางคนดองไอดีอย่างเงี้ยเนาะ พลังก็ไม่ค่อยขึ้น อันนี้คือด่านที่9นะครับ พลังอยู่ที่ 44,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าใครจะเล่นคอมโบฟื้นมานา เพิ่มเกรดอันติอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คอมโบของแต่ละคน แล้วแต่การ์ดด้วย อยากได้การ์ดดีๆไม่ใช่หรอกที่บ่นเนี่ย <laughs> มันเล่นยากไงมันไม่มีการ์ดเราเคยเล่นแบบสบายๆใช่ไหม เรามาเล่นแบบยากๆมันก็ เอาตรงๆมันก็น่าเบื่อมันเพราะมันยาก มันไม่มีการ์ดดีๆ มาเฮ้ยลืมกด buff ผมชอบลืมกด buff อันเนี้ย มันก็ไม่ได้ mana เพิ่ม ด่าน9นี่ค่อนข้างง่ายเลยนะ ถึงพลังมันเยอะก็จริงนะแต่ว่ามันง่าย มันไม่ได้ตียากขนาดนั้น ตีกบน้อยไป ดูโกโจอันติกบทีเอ้ยไม่ใช่อันติกบตีกบทีเดียวร่วง อันนี้กดเป็นมานาไปแล้วกันนะมันจะได้เพิ่มมานาไปไวหน่อย คือหลักๆเลยคือเมงูมิอันติอันดับ1แล้วก็จะเป็นในส่วนของอิตาโรริอันติอันดับ2แล้วก็เป็นโกโจอันติอันดับ3อย่างเงี้ย มันจะช่วยแบบ ทำ combo ได้ดีมาก ไปด่าน9ก็ไม่มีอะไรยาก เรียบร้อยครับต่อยไปครับผมสมาร์ท คนละเรื่องกันเลย แบ็คแฟต ยูจินี่ต่อยเป็นแบ็คแฟตนะมันก็จะแรงขึ้น เรียบร้อย200,000กว่า สำคัญเลยก็คือถ้าไม่มีเมงูมิน่าจะใช้ตัว น้องขี่ไม้กวาดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เป็นอาจารย์ยากะ แต่เมงูมิก็ยังเหลือให้เพื่อนๆได้สุ่มอีกนะถ้าใครที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะคือข้อเสียมันก็คือหนึ่งเลยคือ ถ้า ต้องเก็บเมงูมิด้วยแล้วก็รีหาในส่วนของ ยูตะด้วยเนี่ยมันก็จะลำบากเนาะหรือว่าถ้าใครแบบไม่เอาเมงูมิก็ต้องรีหายูตะกับเกโทใช่ไหมเอาแบบเป็นเซตของภาคซีโร่อย่างเงี้ยมันก็ลำบากอ่ะมันเพชรมันน้อยอ่ะเนาะแล้วก็ซื้อ ID ที่คนเขาดองเพชรมันก็ได้แค่หมื่นกว่านะครับมันก็ไม่ได้มี ID ที่แบบว่าเป็นดองเป็น50,000เป็น100,000อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับถ้ามีขนาดนั้นนะผมยอมเล่นใหม่อ่ะ ยอมสุ่มยูตะ เราก็บัฟไปก่อน อันนี้เจอกับโจโกะ กลางอาณาเขตปะเนี่ย ไม่น่ากลางเนาะร่างนี้ ตีก็แรง ตีก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย บัฟอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อความรุนแรงของ skill แล้วยูจิคือแบบว่ามานาคือน้อยจังเลย ไม่ค่อยมีมานาใช้ โกโจตีไปครับ ขอเมงูมิ ulti สักรอบหนึ่งอะรู้เรื่อง อันนี้เราเพิ่มมานาดีกว่า มันจะได้แบบ มีมานาใช้ เอ้ย มี ulti ใช้ ขึ้นไหมเนี่ย ulti โอ้ยากะล่วงไปละ ulti ไม่ขึ้นครับ โอ้โห รู้งี้น่า ตี skill 3ดีกว่า มาครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้แปะ stack ของเมงูมิเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ulti ไม่ร่วงแน่นอนครับ เราต้องแปะ stack ไปก่อน เราแปะ stack ไหนดี เอา stack นี้ก่อนแล้วกัน stun บอสได้ด้วย แล้วก็ โอเคโกโจเหลือ turn สุดท้ายพอดีครับ เดี๋ยวค่อยแปะ stack กายแปะ stack ความเสียหาย อันนี้เอากายภาพให้ยูจิตีไปก่อน 200,000 กว่า เอ้าไม่ stun เหรอ แปลกเว้ย <laughs> โอเค ยูจิเตะไปครับ แล้วก็ต่อยไป แล้วก็โกโจ ulti ครับผมไป แปะความเสียหายไป มันต้องแปะจริงๆนะเมงูมิอ่ะ บางคนแบบโอ้ไม่ได้แปะ stack ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ มันจำเป็นนะสำหรับการที่เราแปะ stack นะครับ บางที ulti ไปเลยเนี่ยมันเป็นตัว support อะ 390,000ครับ แรงกว่ายูจิเยอะ เอาง่ายๆคือถ้ากดโจแรงๆอ่ะ เราแปะ stack ของเมงูมิอ่ะ skill 1อ่ะ นั่นแหละ แปะไปเถอะ นะครับ ครบ3ก็คือแบบ เกือบ 300% อ่ะ ผมได้ไอ้นี่มาด้วยทุกคนอีกอันหนึ่ง เราจะเอาให้ตัวไหนดีให้อาจารย์กดโจไหม <laughs> เพราะว่ากดโจมันแรงอ่ะ โอเค ก็ถึงประมาณ 10 ชั้นนะครับผม 11 เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครผมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวละครนะ ก็จะมีในส่วนของอิตาโรริยูจินะครับผม ตัวนี้นะครับ skill ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อัพ awake ไปด้วยนะครับ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะ skill 1อยู่ที่เลเวล5 2อยู่ที่เลเวล7นะครับ3เลเวล5 skill ulti อยู่ที่เลเวล8นะครับผม แล้วก็จะเป็นเมงูมินะครับ เมงูมิไม่ค่อยอัพเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นอาจารย์กดโจนะครับที่เป็นตัว damage นะครับ skill ulti ก็อยู่ที่เลเวล8นะครับ skill buff 5นะ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวปลด buff นะ ผมขอปลดอาจารย์โกโจร่างนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่า ผมชอบนะครับ ก็อัพเลเวลเพิ่มได้อีก10เลเวลนะครับสำหรับตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนการ์ดนะครับ การ์ดผมก็ใช้ตามมีตามเกิด ได้อะไรมาก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ การ์ดนี้ก็จะเป็นที่เขาแจกมานะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกัน ไม่ได้อ่านนะครับ <laughs> ถ้ามันใช้ ผมมีการ์ดนี่ด้วยนี่หว่า การ์ดของโจโกะผมน่าจะใช้การ์ดของโจโกะได้อยู่ นี่การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ด damage ที่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดอื่นๆเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวเกรด ulti แล้วก็ mana นะครับ ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้รีวิวให้เรื่อยๆนะ ก็พลังก็น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะอัพอะไรเพิ่มเติม น่าจะอัพแค่เลเวลแล้วก็พวกอัพเกรดอะไรต่างๆเล็กน้อยนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ชั้น 11 ถึง 15 ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกของผมนะในการเล่นนะครับผมเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ